สวัสดีค่ะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องลักษมีปรวตีทารอตวันนี้เราก็ยังคงเป็นไพ่เล่าเรื่องเหมือนเดิม <laughs> ไพ่เล่าเรื่องวันนี้เราก็จะเป็นไพ่ ออกมาสวยงามมากๆ <laughs> มีไพ่พระแม่1 2มี2แล้วก็องค์พ่อ2นะคะ มาบอกล้วนๆเลยอยากจะบอกว่า คนที่กำลังเอาพลังงานก่อนคนที่เข้ามาวันนี้นะ ผิดหวัง การงานเฉียบพลัน การเงินเฉียบพลันความรักถูกหลอกลวง นะ ไม่ต้องตกใจมันเป็นดูกว้างๆดูกว้างๆดูกว้างๆแต่การสรุปทุกเรื่องที่ดูนะไพ่สรุปออกมาดีมาก ไพ่ที่แก้ปัญหาออกมาดีมากไพ่ออกมาดีไพ่ออกมาสวยแค่พูดเรื่องที่มันเกิดขึ้นไปแล้วหรือว่ากำลังเกิดขึ้นแต่ส่วนมากช่องนี้จะบอกว่าเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นแล้วผ่านไปแล้วไพ่วันนี้นะออกมา7และ8ดาบจ้ะ บางคนมีความลับซึ่งกันและกันเกี่ยวกับความรัก เพราะมันมา2ถ้วย ความรักที่คุณแอบซ่อนอยู่บางคนนะเป็นคนที่โกหกเอง รู้สึกอึดอัด อยากจะบอกความจริง แต่ก็ไม่กล้าบอกเพราะความจริงที่บอกไปมันจะเกิด The Tower ขึ้นมา มันจะทำให้มีการปวด broken เขาเรียกว่าอกหักขึ้นมาแตกร้าวขึ้นมาของคู่คุณ แต่ หมอเคยพูดแล้วเรื่องผิดศีลข้อ3ถ้าคุณมีเจ้าของถ้าคุณมีครอบครัวอยู่แล้ว คุณดู10ถ้วย ไพ่ออกมาขึ้น10ถ้วย ไหนรู้นะหมอโชว์ไว้ก่อนตั้งสติดีๆ คนที่มีภาวะแบบเนี้ย มีกิ๊ก แอบแอบซ่อนๆไม่กล้าบอกความจริงไอ้บอกความจริงกับภรรยาหรือว่าสามีที่แท้ทรูที่มีทะเบียนสมรสคุณไม่กล้าบอกอยู่แล้วแต่คนใหม่ที่คุณกำลังคบหาสมาคมที่คุณคิดว่า คุณบอกเขาว่าคุณโสดคุณบอกเขาว่าโอเพนแบบไม่เป็นไรไม่มีแฟนหรอกเมาไม่มีแฟนนะไม่มีมีแค่คุณคุยเล็กน้อยไม่เคยจริงจังแต่จริงจังกับคุณ ไอ้คำพูดพวกนี้ที่คุณเป่าหู พูดไปเนี่ยเป่าหูเป่าคาถามหาเสน่ห์ของคุณแต่มันเป็นผิดศีลข้อ3เนี่ยหมออยากจะบอกว่า ตื่นสิ่งที่คุณทำอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่ดี มันทำให้ทำลายครอบครัวคนอื่นเขาหรือว่าทำลายชีวิตคุณเองเพราะไพ่ The Tower ขึ้นมาเตือนแล้วนะจ๊ะ ขึ้นมาเตือนกับอะไรรู้ไหม กับไพ่7และ8ดาบคุณคิดดูดิและความรัก และครอบครัว วันนี้ไม่ได้ดูเรื่องความรักอย่างเดียวอย่าตกใจแต่เริ่มต้นขอเกริ่นเรื่องนี้ก่อนละกันเพราะมันเป็นเรื่องสำคัญชีวิตครอบครัวคนเนี่ย ถ้าคุณโกหกหรือปิดบังเรื่องต่างๆที่คุณกำลังปิดบังเอาไว้รู้สึกอึดอัดรู้สึกอยากจะบอกไปเลยแมนแมนผู้หญิงผู้หญิงถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงคุณก็บอกไปเลยข่าวเมืองไทยเยอะแยะมากมายเลยนะการจบ กันเรื่องความรักเนี่ยมันไม่ได้จบกันดีเลยนะที่หมอดูเนี่ยจบกันแบบช้ำๆสูญเสียเสียหายมากมาย สูญเสียเยอะมากไม่ได้สูญเสียแค่คุณคนเดียว พ่อแม่พี่น้องทุกคนเขาเสียใจหมดเลยหมอดูกว้างๆไม่ถ้าไม่ตรงกับชีวิตคุณไม่ต้องไปรับถือว่าฟังนิทานแล้วกัน การที่คุณเป็นคนหลอกเนี่ย มันก็ทำให้คุณสร้าง กรรมให้กับตัวเองและสร้างกรรมให้กับอีกฝ่ายตรงข้ามบางคนถ้าเพิ่งเริ่มคบใครใหม่ขอให้เช็คของเลยเขามีเจ้าของไหมถ้ารู้ว่าเขามีเจ้าของคุณถอยมาเลยจ้าเดินออกมาจากชีวิตที่มันไม่จริงใจอันนี้เรื่องความรักก่อนนะ ถามเขาตรงๆเขามีครอบครัวไหมเช็คให้ดีๆถ้าเขารู้สึกว่ามันจะมีสัญญาในตัวเองแหละคุณจะรู้สัญญาในตัวเองไพ่พระแม่กาลีคุณเป็นคนมีอาวุธทางด้านจิตวิญญาณหมายถึงว่าคุณมี sixth sense ใช้ให้เป็นประโยชน์จ้ะ ไพ่ใบนี้ และไพ่ใบนี้อีก มี3ใบและไพ่ใบ sixth sense เนี่ยคุณดูข้างหลังคืออะไรเนี่ยเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาให้บางอย่างกับคุณตั้งแต่เกิดมาแล้วคุณมี sixth sense บางครั้งคุณอาจจะหลอกตัวเองอยู่ก็ได้ไม่หรอกเขามีครอบครัวแล้วเอ้ยไม่มีครอบครัวเขาโสดไม่เขาพูดความจริงไม่เขาไม่โกหกเขาดูจริงใจแววตาเขาดู innocent มากเลย คิดดีๆเดี๋ยวนี้มนุษย์เราหลอกมันหลอกคนด้วยกันแม่งน่ากลัวกับผีหลอกผีอีกอยากจะบอกให้ผีออกมาเนี่ยเขามาหาเราเขาขอบางที่ขอแค่ส่วนบุญอย่างเดียวขอส่วนบุญส่วนกุศลให้ไปแล้วจบก็เขาก็ไม่มาแล้วแต่คนหลอกคนมันมาแล้วมาอีกทำให้สูญเสียทั้งกายทั้งใจทั้งเงินทั้งทองทุกอย่างสูญเสียครอบครัวทั้งหมด ถ้าคุณชอบแบบนั้นคุณเลือกได้ชีวิตคุณคุณเลือกได้คุณอยากจะเลือกหมอไม่เกี่ยวหมอไม่ต้องเผือกชีวิตผมผมอยากเลือกแบบนี้ชีวิตฉันฉันอยากเลือกแบบนี้ เรื่องของคุณไม่เป็นไรแต่นี่เป็นไพ่เล่าเรื่องบอกแล้วถ้าเกิดมันตรงกับคุณอยู่ถ้าหมอช่องนี้สามารถเตือนสติคุณได้ให้คุณเบาได้เบาลงถ้าตัดสินใจที่จะไปอยู่กับชีวิตที่มันเป็นมือที่3หรือผิดศีลข้อ3ในชีวิตคุณจะเป็นยังไงไม่ต้องไปดูดวงที่ไหนตัวคุณเองรู้ตัวคุณเองดี รู้ดีรู้ชั่วมนุษย์เรารู้ดีรู้ชั่วอยู่แล้วเพียงแต่ว่าจะทำดีหรือชั่วอยู่ที่ตัวคุณขาวหรือดำคุณอยากจะเดินไปที่แสงสว่างที่สีขาวก็เดินไปอยากจะเดินไปที่มืดไม่เป็นไรคำเอาเดินเอาลุ้นดีดูแล้วมีความรู้สึกท้าทายหมอเอาเลยจ้ะชีวิตคุณคุณเลือกได้หมออยากจะบอกเลยนะไพ่มันขึ้นมา7 ดาบ8 ดาบเนี่ย8 ดาบเนี่ยตัวคุณเนี่ยอยากจะหาทางออกบางคนอึดอัดกับสภาวะแบบนี้มานานแล้วเป็นมือที่สามบางคนก็รู้ตัวนะว่าตัวคุณเนี่ยเป็นมือที่สามอยู่แต่ออกมาไม่ได้ไม่รู้เหตุผลใดๆของคุณแหละแต่ละคนมีเหตุผลไม่เหมือนกันบางคนก็เป็นคนปิดปากพยายามจะบอกความจริงแต่ก็ไม่กล้าบอกสักทีรู้สึกว่าใจไม่แข็งพอที่จะไปบอกความจริงว่าผมมีลูกแล้วผมมีสามีผมมีภรรยาแล้วฉันมีภรรยาแล้วไอ้ฉันมีสามีแล้วฉันมีลูกแล้วเนี่ยบางคนอาจจะเป็นแค่มีลูกแต่ไม่กล้าบอกเพราะกลัวเขาจะรับไม่ได้ว่าเราเป็นแม่ม่ายบางคนบอกเอ้ยผมเป็นพ่อม่ายไม่กล้าบอกเพราะว่ากลัวครอบครัวเขารับไม่ได้เนี่ยคุณอยู่ในภาวะความสัมพันธ์แบบนี้ตัดสินใจได้ตัดสินใจเลยจ้ะคุณจะรู้ดีว่าคุณออกมาแบบเนี้ยจาก The Tower ที่ตกใจก็จริงอยู่ในสภาวะตกใจเฮ้ยเขาบอกเราแล้วเว้ยว่าเขามีคู่ครองแต่ The World มันคู่มามันตามหลังมาจาก The Tower ตัวคุณตัดสัมพันธ์จากอันเก่าปั๊บแล้วคุณจะเจอรักที่ดีรักที่ดีจ้าเจอมาเลยมาเลยมาเลยจ้าจะได้ดูแตนแตนแตน King ถือเหรียญคุณจะเจอคนที่ support สายเปย์คุณคนเก่ามันมีคู่ครองแล้วมันมีภรรยาแล้วมันมีสามีแล้ว จบไปจ้ะแล้วคุณจะเจอคนแบบนี้ ใจดีเปย์เก่งฐานะดีหมอไม่ชอบที่จะไปแบบให้คุณโฟกัสเรื่องเงินนะเรื่องฐานะอะไรอย่างเงี้ยเพราะการความรักเนี่ยขอให้คุณยื่นความจริงใจก่อนแล้วคุณจะได้ความจริงใจกลับมาแต่ถ้าคุณบอกเฮ้ยหมอฉันน่ะยื่นจริงใจเสมอเลยนะแต่พอได้กลับมามีเมียแล้วทั้งนั้นเลยระยะเวลาเวรกรรมคุณต้องคิดดีๆระยะเวลาในการคบเขาคุณเช็คหรือเปล่าว่าเขามีครอบครัวไหมคุณเชื่อเขาเลยไหมหูเบาหรือเปล่าหรือว่าต้องการตอนนั้นเวลานั้นมันเหงามากเลยอยากได้แฟนคนนี้แต่คุณไม่ได้เช็คก่อนนี่ก็คือการใช้สติและปัญญาทุกครั้งการมีสามีหรือภรรยาหรือแค่แฟนปรึกษากันครั้งแรกไพ่ใบนี้ของพระแม่กาลีท่านเตือนมาเลยจ้ะใจเย็นๆดูรอบคอบรอบคอบเสมอกับความรักคุณดูดอกบัวดิเนี่ยเป็นเรื่องความรักนะดูผู้หญิงดิเนี่ยบอกความรักตรงๆเลยให้รอบคอบนิดนึงตรวจสอบให้ดีแล้วค่อยตกลงปรงใจจ้าไพ่พระแม่ธรณีขึ้นมาเลยจ้ะ ความอดทนบางครั้งอ่ะอดทนในเรื่องที่ไม่ควรอดทนไม่ควรอดทนอดทนในเรื่องที่เราจะต้องเป็นมือที่สามเขาไม่ควรอดทนแต่อดทนในเรื่องการงานการดูแลตัวเองอดทนเรื่องต่างๆนานาในชีวิตปัญหาชีวิตเจ๋งมากควรจะใช้ข้อนี้ของพระแม่ธรณีพระแม่ธรณีมีอะไรความอดทน ความแข็งแกร่งเหมือนดินความหนักแน่นเหมือนดิน ความอุดมสมบูรณ์อดทนเพื่อความอุดมสมบูรณ์ในอนาคตนี่คือไพ่พระแม่ธรณีขึ้นมาแล้วพระแม่ธรณีไม่พอจ้าต้องมีพระแม่ทุรคาเข้ามาอีกคืออะไร ขจัดปัดเป่าปัญหาที่ไม่ดีกิเลสตัณหาตัวเองถ้ามันมีอยู่ปัดมันออกไปจ้ะเพียง กิเลสตัณหาคุณก็รู้ศีลข้อ3เป็นไง1 2 3กาเมคุณก็รู้ดี ไม่อยากจะสอนจระเข้ว่ายน้ำพระแม่ทุรคาโชว์มาขึ้นและเตือนแล้วจ้ะ สิ่งที่เป็นกิเลสตัณหาปัดเป่าออกไปให้หมดปัดเป่ากิเลสตัณหาของตัวเองและกิเลสตัณหาของฝ่ายตรงข้ามก็ได้เฮ้ย ฉันต้องการจะเป็นภรรยาหลวงฉันต้องการที่เป็นรักเดียวใจเดียวคุณอย่ามาดึงฉันให้ไปตกนรกกับคุณปัดออกไปถ้าคุณรู้แล้วคุณเดินออกมาโคตรเจ๋งเลยนะใจคุณมันแน่จริงๆเนี่ยมีพระแม่ธรณีพระแม่ทุรคาขึ้นมาเตือนคู่กันแบบนี้ตัวคุณมันเจ๋งขนาดเนี้ยคุณจะไปอยู่ทำไมกับชีวิตที่เป็นแอบแอบซ่อนๆใบนี้ค่ะแอบซ่อนเจ็ดดาบ กับความรักมาด้วยกันเลย มันต้องมีโอ้มันต้องมีแหละพลังงานวันนี้ใครที่มีภาวะแบบนี้ ออกไปเลยจ้ะสวยๆเพราะวันนี้คุณออกมาจากอะไรรู้ไหมไพ่ Abundance คือประสบความสำเร็จแห่งความสมบูรณ์ความสำเนี่ยไพ่ใบนี้เหมือนไพ่ The Sun เป็นไพ่เปิดมาไพ่ใบสรุปเลยนะของพระแม่กาลี Abundance ความสำเร็จลุล่วงของคุณจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณถ้าคุณตัดได้ ตัดกิเลสในใจเรื่องความรัก อันนี้อีก ความสำเร็จทุกอย่างเลยนะการงานการเงินความรัก ไพ่ เจ็ดดาบ8ไม้เท้าเนี่ยเอ้ย8ดาบเนี่ยเรื่องการงานเหมือนกัน คุณควรระมัดระวัง ใช้ความซื่อสัตย์ของตัวเองให้เป็นประโยชน์แต่ก็ต้องดูด้วยอย่าซื่อเกินไปว่ามีใครบ้างคอยตัดขาเรื่อยขาคุณหรือเปล่าระวังจะมีคนที่ มีความลับกับคุณไม่บอกความจริง ทำให้คุณ พลาดเรื่องงานตกงานแบบงงๆเฮ้ยโดนเลื่อยขาเฉยเลยเนี่ยมันจะมีอย่างนี้ด้วยนะการงานคุณตกไปปุ๊บเอางงแต่ไม่เป็นไรจ้ะ The World ขึ้นมาแล้ว ตกงานปั๊บมีงานใหม่เลยตกงานปั๊บมีงานใหม่เลยแต่ขอให้คุณไปขอใครรู้ไหม เนี่ย ไพ่ใบนี้ King of Pentacles คนที่เป็นสูงอายุกว่ารูปร่างท้วมๆมีลักษณะ ท้วมอ่ะไว้ง่ายคือท้วมถึงอ้วนเลย แต่เป็นรุ่นพี่คุณนะไม่ใช่เป็นรุ่นน้องให้เป็นรุ่นพี่ให้เป็นรุ่นพี่ประมาณสัก8ปีขึ้นไป9ปีขึ้นไป10ปีขึ้นไป20ปีได้เลย เป็นพ่อเป็นลุงเป็นอาเป็นน้าเป็นอะไรก็ได้กับชีวิตคุณเนี่ยขอให้คุณ เข้ามาแนวเนี้ยเป็นป้าก็ได้ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือเป็นป้าเป็นคนที่ลักษณะท้วมๆเป็นคนที่มี power การงานดีลักษณะดีเป็นคนใจบุญเนี่ยเข้ามาช่วยคุณถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิงที่ลักษณะแต่งตัวเก่งสวยพูดไม่เยอะพูดน้อยๆแต่ใจดี เข้ามาช่วยคุณเรื่องการงานและการเงิน ชีวิตคุณดีมากเลยนะต่อไปตอนเนี้ยเจ๋งจริงๆไพ่ใบนี้วันนี้มาเนี่ยไพ่อุ้มชูดูแลอุปถัมภ์ อะไรที่คุณมีปัญหาอยู่ไพ่ใบนี้อีกประสบความสำเร็จทุกอย่างอะไรที่มีในชีวิตคุณจะออกจากชีวิตคุณไปโดยเร็วแล้วด่วนๆเลยเนี่ยไพ่แบดแดนคือเหมือน The Sun ไพ่ The Best ของพระแม่กาลีใบนี้คือ The Best ไพ่ใบนี้ ไพ่นี้ใบนี้ไพ่อุ้มชูและไพ่ใบนี้จ้ะ ใครที่มีชีวิตใครที่รับภาระหนักๆตอนนี้มันจะเบาลงไพ่ใบนี้ รับทุกอย่างเลยแต่ใบนี้จะมีคนเข้ามาช่วยคุณเหมือนฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขามา เหมือนกับเขายื่นบางอย่างให้คุณอ่ะ ขอให้คุณรับไปเลยจะมีคนมาช่วยเหลือคุณจะมีคนเข้ามา support คุณสมมุติว่าคุณเป็นคนที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วคุณเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยแล้วอยู่ดีๆก็มีคนเข้ามาสนใจมีคนเข้ามาช่วย ขอให้เปิดรับไม่ว่าจะเป็น ฐานะเป็นแฟน เป็นหัวหน้าเป็นคือเกี่ยวกับที่ทำงานน่ะเขายื่นความช่วยเหลือให้คุณยื่นมือช่วยคุณอย่าปฏิเสธเขาช่วยคุณแบบจริงใจจริงๆเทพวิษณุจ้ะ ประสบความสำเร็จแน่นอน ไพ่ใบนี้ ปกป้อง มั่นคงมั่งคั่งประสบความสำเร็จมีคนอุปถัมภ์ไพ่ใบนี้อีกจ้ะเจอแสงสว่างจ้ะไพ่เดอะสุริยะ เดอะเฉยเลย ไพ่แห่งพระอาทิตย์ อะไรที่คุณหาทางออกไม่ได้ตอนนี้มืดมัวเลย7 8 ดาบ7 8 ดาบปลิวไปเลยจ้าปลิวไปเลยต่อให้คู่คุณได้ The Sun เนี่ยเหมือน The Sun อ่ะใบนี้ The Sun ของพระแม่กาลี The Sun เทพวิษณุ เทพทุลคาพระแม่ทุลคา พระแม่ธรณีจ้ะ โอ้โหมา4ดอก3ดอก4ดอกขนาดนี้จะสู้ไหวเหรออะไรที่ไม่ดีในชีวิตคุณตอนนี้จะถูกขจัดปัดเป่าออกไปให้หมดเลยเพราะมันหนักเหลือเกินเมื่อก่อนเนี่ยหนักมีภาระหนักมากบางคนเนี่ย หนักอยู่คนเดียวอ่ะแบบแบกแบบสุดๆอ่ะ ดูแลพ่อแม่ดูแลพี่น้องเป็นหัวหน้าครอบครัวทุกคนคุณต้องดูแลหมดเลยหมอเหมือนกันหมอก็ดูแลแต่ถามว่าเหนื่อยไหมบางครั้งก็เหนื่อยแหละ แต่การที่มีถ้าไม่มีพวกเขาเราก็อยู่ไม่ได้มันเป็นกำลังใจเล็กๆถ้าไม่มีพวกเขาเราก็ มันก็โดดเดี่ยวอ่ะ ทำให้เนี่ยอย่างพ่อแม่เนี่ยเขาทำให้เราเกิดมาถามหน่อยว่าถ้าเราไม่ดูแลท่านใครจะดูแล ยิ่งถ้าใครเป็นลูกคนเดียวเนี่ย โอ้โห แต่วันนี้อ่ะดูนี้ดีกว่าให้ชื่นใจ ผู้ชาย ผู้บ่าวฟังดีๆเด้อ จะมีผู้หญิงที่เข้ามาลักษณะลูกคุณหนู ไพ่ใบนี้ ผู้ชายเหมือนผู้หญิงเหมือนกัน จะได้ผู้ชายลักษณะ อายุสูงอายุจะดี ถ้าอายุเท่ากันไม่ดีผู้หญิงนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่อายุ20 30 40 50ได้คนสูงอายุจะดี แต่ถ้าคน20ได้70ไม่ดีเลขห่างเกินไป20ได้60ไม่ดีเลขห่างเกินไปอายุ20อายุกลุ่ม30ได้70ไม่ดี ได้แค่50พออายุ50ได้60โอเค อายุ60ได้70โอเคคือบวก10ปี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 โอเคนี่สำหรับกลุ่มผู้หญิงนะแต่สำหรับกลุ่มผู้ชายจะได้คนที่เป็นลักษณะคุณหนู อ่อนแอนิดๆดูบอบบางหน้าทนุถนอมแต่ก็ต้องดูเขาด้วยดูใจเย็นรอบคอบไพ่ใบนี้ใจเย็นๆอย่าเพิ่งตัดสินใจไปแต่งงานกับเขาอย่าเพิ่งตัดสินใจโบ๊ะบะโบ๊ะบะผู้หญิงเป่าหูเป่าเป่าหูปั๊บ แต่งงานกันไหมคะโอ้โหสวยก็สวยขาวก็ขาวนมก็ใหญ่สะโพกก็โตขาก็เล็กโอ้โห แม่งโคตรถูกชะตาเลยแบบ yes say yes เลย ระวังนะเพราะไพ่เจ็ดดาบออกมาแล้วเตือนว่าระมัดระวังคนที่ไม่จริงใจสองหน้าคนที่โกหกเก่ง มีซิกแซกเก่งไม่ว่าเรื่องความรักหรือการงานการเงินบางทีเข้ามาทางสายงานแต่มีแบบแอบ love love คุณด้วยแบบคือเจาะหลายเรื่องอะระวังนะ เรื่องความรักเนี่ยให้ระมัดระวังเยอะๆเลยการงานเหมือนกันโดนเลื่อยขา โดนใครก็ไม่รู้เข้ามาใหม่ๆคุณอาจจะเข้าไปใหม่ๆแล้วคุณโดดสกัดจุดสกัดดาวรุ่งก็ได้เรื่องงานเหมือนกัน การเงินเนี่ยหมออยากจะตบสามครั้งหรือสี่ครั้งดิป้าบป้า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 บโอ้โหเยี่ยเกินนี่หว่า <laughs> ถูกรางวัลกับไพ่ใบนี้ นี่ใครที่ชอบเล่นซื้อลอตเตอรี่อะไรเงี้ยใบหนึ่งสองใบมีโอกาสถูก1 เหรียญก็มีจ้า หมอเคยดูไพ่ให้กับลูกดวงนะใบเนี้ยขึ้นมาหมดเลยนะ มีใบเนี้ยโชว์มาไพ่ใบสรุปหมอบอกว่า จะได้หลักแสนนะไม่ได้หลักหมื่นหรอกไม่ได้หลักถึงขนาดต้องการหรอกได้ประมาณ100,000ขึ้นไปเขากลับมาเลยนะเขาได้200,000พอหมอบอกว่า ดูให้อีกได้ไหมบอกว่าไม่นี่มันยังอยู่ในระยะ3 เดือนอยู่อย่าเพิ่งดูอีกเพราะหมอเป็นคนแบบว่าถ้าเกิดยังอยู่ในระยะ3 เดือนหมอจะดู7 วันถึง3 เดือนถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นมาต้องดูอีก3 เดือนข้างหน้าอย่ามาดูบ่อยหมอไม่ชอบให้แบบว่ามันเสียค่าครูเยอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยนี้เท่าไหร่ก็เลยบอกเขาว่าค่อยไปดูใหม่เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์เนี้ยที่หมอดูเข้าไปเนี่ยไพ่1 เหรียญเนี่ยเขาแบบหุ้ยโปะหนี้ได้เลยหมอดีใจมากเลยนะกับเคสเนี่ยกับเคสอื่นก็มีแต่ขอเป็นเคสเนี่ยยกตัวอย่าง แล้วเขาก็บอกว่าแล้วบอกด้วยว่ามันมีเด็กนะเนี่ยเอาให้เด็กขอให้เด็กไปหยิบ วันนี้มีเด็กด้วยนะจ๊ะ ใครที่มีครอบครัวให้เด็กหยิบจ้ะ คุณจะได้โชคกับเด็ก ใครที่ขายอยู่เป็นเด็กหรือคนที่ขายอยู่แล้วเขามีลูกคนตัวเล็กๆให้เขาหยิบให้ให้เด็กหยิบให้ให้ลูกหลานหยิบให้ให้ใครก็ได้หยิบให้ คุณจะได้โลกคุณจะได้โชคประมาณนี้ได้จริงๆนะจ๊ะมีไพ่พระแม่เนี่ย The World ขึ้นมาหลังจากที่คุณเหมือนโดนฟ้าหลังฝน เอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้ไพ่เล่าเรื่องเนี่ยคือฟ้าหลังฝนอะไรที่มืดคลึ้ม คุณจะมี The World เข้ามาการงานบางคนได้ไปทำงานถึงต่างประเทศเลยหรือว่าได้ทำงานบริษัทต่างประเทศหรือว่าได้ทำงานที่เดินทางบ่อยแต่งานดีหรือได้เปิดกิจการใหม่อะไรที่ไม่เคยทำบางคนมีโปรเจกต์ไอเดียดีคุณจะได้ประสบความสำเร็จไพ่ใบนี้ ไพ่หนึ่งเหรียญอีก ไพ่ King of Pentacles อีกได้หัวหน้างานแล้วก็หรือได้เป็นผู้หรือได้เป็นคน เจ้าของกิจการเองโปรเจกต์ดีคิดได้ เยอะนอกจากการคิดของคุณนะคิดแล้วทำเลยนะไม่ใช่คิดตั้งนานวนไปวนมาแสงสว่างไพ่แห่งแสงสว่างพระสุริยะ ถ้าคิดแล้วก็ต้องทำและปฏิบัติเลยจากแสงสว่างจะเข้ามากับในชีวิตคุณ โอ้โหวันนี้ดูอร่อยอ้าวไพ่ใบนี้ดูให้ชื่นใจ บางคนเป็นหนี้ในครอบครัวหนี้ครัวเรือน คุณจะเก็บเงินและชดใช้หนี้ได้ บางคนมีหนี้นะ แต่หนี้นี้ไม่ถึงหลักหมอให้เป็นหลักหมื่นละกันคุณจะเคลียร์ได้ถ้าหลักแสนบางคนนะ 7-8 แสน 9-8 แสนเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้ถูกหวยมันยังไปไม่ได้แต่เนี่ยหนี้แบบเนี้ยเนี่ย10ถ้วยเข้ามาบางคนนะคือแบบ ขอแค่ให้ครอบครัวรอด รอดค่ะตบมืออีก4ครั้งป้าบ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 โอ้โหเจ็บก็เจ็บแต่ก็ต้องตบอ่ะขอกระดิ่งนะกระดิ่งอยู่ใกล้ขอแสดงความยินดีด้วยฟ้าหลังฝนจ้ะฟ้าหลังฝนจริงๆขออีกดอกหนึ่ง กระดิ่งจักรยาน <laughs> จริงๆจ้ะอ้าววันนี้ขอแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวหมอขอดูก่อนว่าหมอได้ลืมเรื่องอะไรไปหรือเปล่า เรื่องความรักบอกไปแล้วนะระมัดระวังดีๆเพราะไพ่ใบนี้การงานเหมือนกันบอกไปแล้วนะการเงินเหมือนกันการเงินจะโดดเด่นเรื่องโชคลาภ แล้วก็จะมีโชคลาภกับเด็กให้เด็กไปหยิบให้ หรือก็ไม่ก็ถ้าเกิดว่าลูกหรือหลานฝัน แม่ 6 4 อะไรเงี้ยแม่ 5 7 บอกไปเลยก็ตามนั้นเพราะไพ่ของคุณชีวิตคุณจะเปลี่ยนนะอะไรที่ช้ำๆอะไรที่เกิดเหตุ The power เกิดกับชีวิตคุณมันเกิดเหตุการณ์แบบกระทันหันฉับพลันมากแบบผิดหวังฉับพลันเรื่องตกงานฉับตกงานแบบงงๆ แฟนบอกเลิกแบบงงๆเลิกงงๆอ่ะหย่ากันแบบงงๆอ่ะเอาเป็นว่าแบบกระทันหันมากทุกอย่างในชีวิตคุณอยู่ดีๆมันเป็นช่วง ระยะเวลาที่คุณได้ต้องมีการตัดสินใจพอดีมันเป็นช่วงระยะเวลาในดวงของคุณมีการตัดสินใจเรื่องการงานการเงินความรักบางคนมีสัญญาณมานานแล้วแต่การตัดสินใจเนี่ยมันจะเกิดแล้วขอให้ตัดสินใจโดยใช้ให้มีสติไพ่พระแม่กาลีบอกแล้วรอบคอบใจเย็นทุกเรื่องนะคะไม่ใช่แค่เรื่องความรักการงานเหมือนกันให้รอบคอบเอกสารดูให้ดีการเงินเหมือนกันรอบคอบจะให้ใครยืมให้ระมัดระวังช่วงนี้อย่าเพิ่งให้ใครยืมเยอะหลักพันอย่าไปหลักหมื่นนะโอเคนะจ๊ะจะประสบความสำเร็จค่ะไพ่หลายใบเลยประสบความสำเร็จใบนี้ พระวิษณุ พระแม่ ธรณีอุดมสมบูรณ์ ปัญหาทุกอย่างโดนขจัดปัดเป่าโดยพระแม่ธรคา พระสุริยะเทพสุริยะ ความแสงสว่างอะไรที่มืดมืดอยู่จะถูกปัดเป่าให้กลายเป็นให้คุณเดินไปที่แสงสว่างบางคนมืดครึ้มมาตลอดเลย วันนี้คุณจะได้หลังจากดูคลิปนี้คุณจะเปิดโอกาสให้กับชีวิตคุณขอให้เป็นอย่างที่หมอบอกสาธุสาธุวันนี้ขอดูแค่นี้พอนะจ๊ะไพ่เล่าเรื่องโอเคขอให้รับพรเลยจ้ะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ที่อยู่ใต้จิตคุณที่อยู่รอบกายคุณที่อยู่รอบบ้านคุณที่อยู่ในครอบครัวคุณขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์จงปกปักรักษาครอบครัวคุณไม่ว่าครอบครัวคุณหรือตัวคุณจะเดินทางไปทิศใดแห่งหนใดขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองคุณขอให้คุณพบเจอกัลยาณมิตรที่ดี ขอให้ สิ่งที่มืดดำในครอบครัวคุณและตัวคุณออกจากชีวิตคุณไปขอให้เจ้ากรรมนายเวร จงรับส่วนบุญส่วนกุศลที่คุณได้อุทิศไปให้และอโหสิกรรมซึ่งกันและกันด้วยกันเถิดขอให้เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าจงรับส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าอ่านไพ่ในวันนี้และจงอโหสิกรรมซึ่งกันด้วยกันเถิดสาธุ บายบายโชคดีนะจ๊ะ ปิดจ้ะ